คำว่าเที่ยงคำว่าแน่นหนาทาวรหรือกีรังมั่นคงเป็นสิ่งที่โลกต้องการในส่วนที่ถึงปรารถนาเช่นความสุขเป็นต้นแต่สิ่งดังกล่าวนี้เราจะหาได้ที่ไหนเพราะในโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ขัดต่อความต้องการทั้งเราทั้งนั้น คือเป็นประปักด์หรอตรงกันข้ามไปหมดมีทีเรื่องอนิจจังหนะักทวาสุขก็มีทุกขังเข้ามาเสียอนัตตาเข้ามาเสียนี่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่โดยถูกต้องสิ่งนี้เราค้านไม่ได้เพราะเป็นของตายตัวทรรก็แสดงตามความจริงที่มีอยู่อย่างตายตัว ไม่ได้หาอะไรมาเพิ่มเติมคำตังสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เราอยากเข้าใจว่าท่านหาอะไรมาส่งเสริมเพิ่มเติมสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มากขึ้นหรือให้ลดน้อยลงไปหรือไม่มีก็หาเรื่องว่ามีอย่างนี้ไม่มีท่านจะแสดงตามหลักความจริงล้วนๆทั้งนั้นไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดจุดของศาสนา อันแท้จริงที่สอนเพื่อดำเนินหรือการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้พอควรท่านก็สอนไว้แล้วว่าสัปพป,ปาปัสะอาการนังการไม่ทำความทั่วทั้งปวงหนึ่งนัน่นกุศลสู้ประซัมปรดาการยังกุศลคือความฉลาดในสิ่งที่ชอบทำให้ถึงพร้อมหนึ่ง สจิตตะประโยชน์ปัญญังทำปิดองตนให้ของสายจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หนึ่งเจตังพุทธ,ธานาสาสนังนี้เป็นคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะคือชี้หลงวันนี้เป็นคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีองค์ใดที่จะแสดงให้แตกต่างนี้ไปเพราะความจริงทั้งหลายไม่มีของแตกต่างไม่ว่าจะสมัยใดก็าตาม มีเรื่องอ,อนิจจังทุกข์ฐานา,าตาอยู่เป็นประจำโลกมานมนานแม้พระพุทธเจ้ายังไม่ไม่ได้ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นระหว่างสุญญากับคือไม่มีคําสั่งสอนแสดงเรื่องความจริงเหล่านี้ก็ตามความจริงเหล่านี้ก็มีมาดั้งเดิมมีมาประจำอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องการเราจะหาได้ที่ไหน โลกกว้างแสนกว้างเต็มไปด้วยสิ่งดังกล่าวนี้ทั้งนั้นแม้แต่ร่างกายของเราก็เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้หมดทั้งตัวเมื่อเราคิดอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับจะหาที่เหยียบย่างไม่ได้หาที่ตรงจิตตรงใจลงไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันก็สถานที่ว่าตรงจิตตรงใจลงไม่ได้นั่นแหละคือสถานที่พึงหวังของเราพระพุทธเจ้าก็สําเร็จ จงสำเร็จความมุ่งหวังจากสถานที่นั้นพระสงฆ์สามวกที่ไดเป็นสารณะของพวกเราก็สําเร็จความมุ่งหวังในจุดนี้ธรรมที่ได้นามาประกาศสอนโลกให้พวกเราทั้งหลายได้ยึดถือตลอดมาก็ออกมาจากจุดนี้คือใจที่ห้อมล้อมอยู่ด้วยความอนิจจังทุกขังหน้าตานั่นแหละแล่เป็นผู้รับทราบเป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องอนิจจังทุกขังหน้าตาที่มีอยู่เต็มโลก แต่จุดนี้ก็เป็นเป็นจุดที่จะปลอดภัยได้เมื่อดำเนินตามหลักธรรมคำสัำ่งสอนของพระพุทธเจา้าที่ชี้ไว้แล้วโดยถูกต้องเราเกิดมาด้วยกันทั้งคนไม่มีอะไรบกพร่องในความเป็นมนุษย์ตามสมมุติยมเต็มตัวเราจะทำอย่างไรจึงจะส่งเสริมคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ที่ไม่บกพร่องนี้ ให้มีความสมบูรณ์ขึ้นด้วยคุณธรรมที่จะจะรับจากกองนิจจังทุกขังหน้าตานี้ดังที่เราทั้งหลายได้มาบำเพ็ญอยู่เวลานี้และบำเพ็ญเรื่อยมานี่แหละคือทางํำเนินเพื่อความลบดีปีดภัยทั้งหลายได้โดยลำดับจนกระทั่งหลุดพ้นไปได้ถึงสิ่งที่พึงหวังจะเรียกว่านิจจังเป็นของเที่ยงก็ได้เมื่อไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีอะไรเข้ามาทำลายความมุ่งหวัง ไม่มีทําอะไรเข้ามาทําลายจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายแล้วเราจะเรียกว่านิจจังคือความเที่ยงก็ได้สุขขังอันเป็นบรมสุขก็ไม่ผิดเราจะเรียกว่าอัตตาเข้ามาผีดเป็นตนแท้ตนในหลักธรรมชาติแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอัตตาที่เป็นคู่กับอนัตตาอันนั้นเป็นความสมมุติอีกขั้นหนึ่ง แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อความแที่ยงขาดปลอดภัยไปโดยลำดับไม่ว่าภายนอกภายในไม่มีสิ่งใดที่จะนอกเหนือจากพระโอาวาทคำสั่งสอนคำพุทธเจ้านี้เพราะฉะนั้นศาสนาจึงไม่มีทางล้าสมัยเป็นมัจิมาอยู่ใน่าำกลางแห่งความประพฤติความเป็นไปของโลกอยู่เสมอไปคือเหมาะสมกับโลกทุกการทุกสมัย จึงเรียกว่ามัชชิมาคือถูกต้องดีงามเหมาะสมกับการประพฤติแต่ประพฤติตัวให้เป็นเช่นไรด้วยหลักธรรมที่สอนไม่แล้วนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามด้วยกันทั้งนั้นเฉพาะอย่างยิ่งการประพฤติต่อจิตใจคือการอบรมจิตใจยิ่งเป็นสิ่งสําคัญมากในตัวของเราเวลานี้เราเป็นความแน่ใจแล้วยังว่าเราได้ หลักเป็นที่พึงใจเริ่มจะได้หลักเป็นที่พึงใจแนบอยู่กับใจของเราไม่เดือดร้อนวุ่นวายเมื่อคิดถึงเรื่องอนาคตนับตั้งแต่ขณะต่อไปนี้จนกระทั่งถึงอวสานแหน่งชีวิตและตลอดไปถึงพบหน้าชาหนาเราเป็นที่แน่ใจได้แล้วอย่าง พระพุทธเจ้าจท่านไม่สอนให้คนโง่ต้องในพิจารณาเสมอความเป็นมาของเราเป็นมาแล้วเท่าไหร่เมื่อลบแล้วมีอะไรบ้างที่เหลืออยู่แล้วต่อไปนี้เราจะหาอะไรมาบวกให้มีความเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เราต้องการหรือจะมีแต่เครื่องหมายลบไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าขาดทุนเราทุกคนเกิดมาไม่ต้องการความขาดทุนค้าขายขาดทุนก็ไม่ เป็นสิ่งที่โลกปรารถนากันอะไรๆก็ตามขึ้นชื่อว่าขาดทุนแล้วขาดแล้วขาดเล่าขาดมาอยู่ไม่ถอยก็ล่มจมไปได้เราก็เมื่อขาดทุนอุู่ภานนจิตใจคือขาดทุนจากคุณงามความดีมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเหยียบย่ำทําลายไปอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ล่มจมได้เช่นเดียวกันกับเรื่องสมบัติเงินทองภายนอกเพราะฉะนั้นเราจึงควร ได้สังเกตสอดรู้เรื่องของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่พอย่างยิ่งการจิตตะภาวนาเป็นเรื่องสำคัญที่จะทดสอบตนและเห็นอย่างประจักษ์ไม่มีความรู้ใดที่จะแหลมคมยิ่งกว่าความรู้ที่เกิดขึ้นจากด้านจิตตะภาวนาจะสอดแทรกไปหมดบรรดาความจริงที่มีอยู่ที่ไหนไม่ว่าดีชั่วหยาบละเอียดจะนอกเหนือปัญญานี้ไปไม่ได้ เราค้นรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระนี่เพื่อให้ยึดเอาสิ่งที่เป็นสาระขึ้นมาจากการค้นการพิพจารณานี้เป็นสิ่งที่ทําได้ดังพระเจ้าเคยดําเนินมาแล้วพิจารณาอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพแห่งสังขารร่างกายและสิ่งทั่วๆไปนั่นแหละเป็นอารมณ์ให้จิตทองเราได้คว้าหาที่พึ่งที่ยึดอันเป็นหลักเกณฑ์ที่เป็นสาระคุณสาคัญท่านพิจารณา ร่างกายซึ่งเป็นของไม่เที่ยงนี่แหละแล้วได้คุณธรรมซึ่งเป็นที่แน่ใจขึ้นมาจากการพิจารณาเหล่านี้หนังสือเราอ่านมาจนติดปากจนชินอ่านที่ตรงไหนก็เจอตั้งแต่เรื่องอนิจจงเรื่องทุกขงังเรื่องอนัตตาแต่ไม่สะดุดจิตสะดุดใจอย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้สอนอย่างลอยๆผู้ที่ท่านจดจารึก ลงไว้ก็ไม่ได้จารึกแบบลอยๆอยผู้อ่านอ่านแบบลอยๆอยไม่ได้คิดเลยกลายเป็นเรื่องศาสนาไม่เป็นของจาเป็นเป็นของลอยๆไปเสียทั้งๆท,ที่ตัวเราลอยเราไม่รู้งานเราเห็นอื่นๆเ,เ,เป็นเรื่องลอยๆยไปเสียตัวของเราเองนั่นแหละลอยลมหาหลักยึดไม่ได้มันก็นมาเสียตรงนี้ <ừ. S 2> เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพิจารณาให้ถึงจิตถึงใจ ว่าเรื่องทุกขังก็ให้มันชัดในตัวของเรามีอยู่ในตัวของเราทําไมจะไม่รู้พระพุทธเจ้าท่านทําไมรู้ว่าอะไรมันเป็นทุกข์นอกจากเรื่องธาตุเรื่องขนันเรื่องจิตใจแล้วไม่มีอะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้เพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบในธาตุในขันอันนี้ตั้งแต่วันอุบัติขึ้นมาจกนกระทั่งวันอวสานแหน่งชีวิตจะต้องรับผิดชอบกัน,นเรื่อยๆไปเช่นนี้หนักเบาอะไรต้องเราต้องรับภาระทั้งนั้นอันนี้จังมีอะไรแปรบ้างหรือไม่แปร ى? ภายในตัวของเหล่านี้ตูที่อื่นมันใกลไปมมรานอกสุ่มเอาในสุ่มนี้แหละคือตัวของเราเนี่ยค้นเข้าไปที่ตรงนี้มีอะไรแปลบ้างเราเห็นยูทุกแล้วยะถ้าใช้ปัญญาพิจารณา ขณชาติปิดุขาชราปิดุขามานำปิดุขังล้วก็สวดจนชินปากแต่ใจไม่อยู่กับชาติปิดุขาชราปิดุขามันอยู่เนาะไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยสักแต่ว่าสวดสักแต่ว่ากันไปเป็นทํานองทำเนียมไปแต่กิเลสที่อยู่บนหัวใจเรามันไม่ใช่ทํานองทำเนียมมันเป็นกิเลสจ,จริงๆมันก่อควรจริงๆทําความทุกข์ให้เราจริงๆการแก้กิเลสการแก้ความ ไม่ดีอยู่ภายในจ,ใจิตใจจึงต้องทําด้วยความจงใจทําด้วยความอุตสาห์พยายามทําด้วยความปักจิตปักใจจงใจจริงๆทําด้วยความอุตสาห์พยายามภาคเพียรหนักก็สู้เบาก็สู้เช่นเดียวกับเราตกน้ําพยายามแแบบว่าขึ้นบนบกกําลังมีเท่าไหร่ก็ต้องทุ่มกันลงอจนกระทั่งชีวิตหาไม่แล้วจึงจะยอมจมน้ําตายหากว่ายังมีพอตะเกียกตะกายอยู่แล้วจะไม่ยอมจมน้ํานี่อันนี้ก็เช่นเดียวกัน จะสมกับที่พระพุทธเจ้าท่านประทานโอวาทแก่สว์โลกไว้ด้วยพระเมตตาอย่างเต็มทัศทแล้วก็เข้ากันได้กับหลักพระเมตตาที่ทรงสั่งสอนสัว์โลกด้วยอัดด้วยทมเราสนองท่านด้วยการประพฤติปฏิบัติแต่ว่าจงนักพักดีต่อพระพุทธเจ้าก็ถูกแต่ว่ามีความจงนักพักดีต่อตัวเพื่อความสุขความเจริญแก่ตัวก็ ก็ได้ไม่ผิดแต่สรุปแล้วก็คือเพื่อเราอย่างเดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้มาแบ่งสรรปันส่วนอะไรกับพวกเราวันหนึ่งคืนหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปอยู่เรื่อยๆถ้าจะสะดุดใจเราก็ควรจะสะดุดผ่านพัทลายก็หมดไปเท่านั้นไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาในความผ่านไปแห่งร่างกายของเราทุกส่วน วันคืนปีเดือนมันมีมืดกับแจ้งจะว่าผ่านไปหรือผ่านมาก็แล้วแต่มันมีมืดกับแจ้งท่านั้นแต่เขาเรียกว่าเวลาที่ผ่านไปสังขารร่างกายก็มีความผ่านไปเช่นนั้นเหมือนกันพานผ่านไปโดยลําดับไม่มีการย้อนกลับสําหรับร่างกายอันนี้จะต้องไปถึงที่สุดจุดหมายปลายทางในวันหนึ่งแต่ว่าปลายทางนั่นก็คือที่สุดแห่งชีวิตนั่นแหละไม่ใช่ปลายทางที่เราต้องการเพราะความตายไม่มีใครต้องการ แต่ก็ต้องเจอดดวยกันทุกคนเพราะการเกิดกับการตายเป็นของคู่กันอยู่แล้วเรียนตรงนี้ให้เห็นชัดเจนเราจะนาหายสงสัยเรียนอะไรก็มาหายสงสัยถ้าไม่เรียนตัวเองเพราะตัวเองเป็นผู้หลงตัวเองเป็นผู้ยึดตัวเองเป็นผู้รับผลแห่งการ,รยีดการถือของตนหรือแล้วเรียยว่าตัวเองเป็นผู้รับ คน่งความผิดทั้งตนเองจึงต้องเรียนลงที่ตรงนี้ชาติปิตุขาเรียนให้ถึงใจขณะที่เกิดทุกแสนสาหัสเราจําไม่ได้รอดตายมาแล้วถึงมาเป็นมนุษย์นั่นท่านบอกว่าชาติปิตุขาท่านพูดด้วยความจริงแต่เราจําไม่ได้เสียเหมือนกับว่าไม,าม่ไม่ใช่ความจริงชาติปิตุขาขโมกงกงนันงน สี่ขาห้าขาสี่เท้าห้าเท้าไม้ยันนุ่นยันนี้ดีที่ไหนนั่นมานําำพี่ดูขังก่อนที่จะตายก็กระวนกระวายแสนสหัสทั้งผู้ที่มีชีวิตทั้งผู้ที่จะผ่านไปต่างคนต่างมีความเดือดร้อนด้วยกันไม่มีกองทุกข์อันใดที่จะมากยิ่งกว่าเวลานั้นผู้เป็นญาติเป็นมิตรผู้เกี่ยวข้องลูกเต้าหลานเลี้ยงสามีภรรยาก็ต้องเดือดร้อน เต็มหัวใจในขณะนั้นผู้ที่จะผ่านไปก็เดือดร้อนเต็มหัวใจจะไม่เรียกว่าทุกข์อย่างไรถ้าเราเรียนให้เห็นความจริงเช่นนี้แล้วทําไมเราจะไม่ได้คติจากการพิจารณาเช่นนี้แล้วอะไรมันถึงจะสูกก็พิจารณาให้ทราบคือเราบังคับไม่ได้นั่นแหละมันถึงเป็นไปเช่นนั้นหากเป็นสิ่งที่บังคับได้แล้วโลกนี้ไม่มีป่าชา้าเพราะสัตว์และบุคคลบังคับกันได้ด้วยกันแต่นี่เป็นสิ่งที่สูงวสิสัย นี่เรื่องของชาติปีตุขาชาลาปิตุขามารณะำปิตุขังแล้วอยู่ที่ไหนที่อธิบายมาเวลานี้อยู่กับเราทุกคนไม่บกพร่องสิ่งนี้จะต้องเจอด้วยกันทั้งนั้นแม้ผู้เทศก็พ้นไปไม่ได้เพราะเป็นความจริงเสมอกันนี่ท่านก็เรียกว่าสัจธรรมเราเรียนสัจธรรมนี้ให้เข้าใจเรื่องสัจธรรมแล้วพยายามตักตวงความดีในขณะที่สิ่งเหล่าน,นี้ยังไม่สลายตัวซึ่งกําลังเป็นเครื่องมือของเรา อยูด่ดีๆนี้ให้ได้รับผลประโยชน์ขึ้นมาอย่าให้เสียเวลาเวลาไปเปล่าๆภาวนานั่นแหละทราบเรื่องเหล่านี้ได้ดีพระพุทธเจ้าก็ภาวนาจึงทราบเรื่องเหล่านี้แนะนําเรื่องเหล่านี้มาสอนสัตว์โลกเราก็ดําเนินตามท่านให้ทราบเราเคยไปเมืองนอกเมืองนาทวีปไหนเราเคยไป ไปดูโลกด้านโลกนี้ดูโลกไหนก็ไม่หายสงสัยดูโลกไหนก็แบกกองทุกไปไม่มีอะไรบกพร่องทุกไปทุกแห่งทุกผลเราตัวเราไปที่ไหนเป็นทุกไปนั้นคำว่าเป็นสุขลื่นเลิกล้ํงก็เป็นความสําคัญทังตนต่างหากแต่ถ้าได้เห็นทุกภายในนี้แล้วถ้าได้ดูโลกภายในตัวของเรานี้แล้วก็จะกระจะปรากฏเป็นโลกวิทูขึ้นมาเดี๋ยวรู้แจ้งโลกหายสงสัยเรื่องโลกโลกนอกโลกในโลกที่ไหนก็ตามใกล้ไกลเมื่อ ได้พิจารณาเป็นชะขันนี้ตลอดทั่วถึงแล้วจะมีความสุขขึ้นมาในในจุดนี้พิจารณาอย่างไรพิจารณาธาตุขันเบื้องต้นเราพิจารณารูปกายดังที่ว่าน,นี่แหละดูความแปรปวนเราก็ทราบแด้ชะดชัดความทุกข์ก็เกิดขึ้นในขันอันนี้พิจารณาให้ดีใจนั้น ตามหลักธรรมชาติแล้วไม่ใช่เป็นผู้สุขไม่ใช่เป็นผู้ทุกข์เป็นผู้รู้เฉยๆถ้าเราพิจารณาให้เขาถึงความจริงจริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังหน้าตาเนี่ยมันเป็นไตรลักสุขก็เป็นไจรลักที่อยู่ในวงสมมูลแล้วเป็นเป็นไตรลักด้วยกันทั้งนั้นปัญญาพิจารณาให้ชัดเจนโดยอาศัยธาตุขันนี่แหละเป็นหินรับปัญญาให้คมกล้าขึ้นโดยลําดับ แยกแยะแยกส่วนแบ่งส่วนแห่งร่างกายให้เห็นแต่ยังไม่ตายดูตั้งแต่ตอาดเป็นตาดช้าเนี่ยดูตั้งแต่ในขณนะนี้อย่าด่วนให้เขานําเราไปปาดช้าไปสู่เมนเราดูป่าช้าของเราก่อนดูตั้งแต่ข้างนอกข้างในดูเข้าไปโดยละเอียดทั่วถึงจิตจะมีความเพลิดเพลินเ,เมื่อเห็นความจริงของสก,กุลรงกายนี้มากน้อยเพียงไรแทนที่ใจจะมีความอิจฉาละอาใจมีความพ่อถอยอ่อนแอ เศร้าหมองภา,ายในจิตใจหรืออับเฉาไม่เป็นเช่นนั้นยิ่งเป็นความรื่นเเดิงบันเทิงขึ้นมาจิตใจยิ่งเบาโดยลําดับลําดับเพราะเราเคยไปยึดไปถือสิ่งเหล่านี้นมาเป็นเวลานาน,านแล้วโดยที่เราถือว่าเป็นเป็นเราเป็นของเรา,ท,าทั้งท่านที่กองทุกเต็มอยู่กับความยึดความถือเราก็ไม่ทราบได้แต่เมื่อได้อย่างทราบด้วยปัญญาแล้วความยึดความถือจะทนไปไม่ได้ต้องถอยสลัดออกทันทีทันใดห,หรือค่อยสลัดออกเรื่อยๆตามนนแสังปัญญาที่เข้าใจ นี่ท่านเนี่ยแบบพิจารณากองรูปคือร่างกายเวทนาคือความทุกข์เอาความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องสําคัญให้เห็นทั้งที่อาศาัยกายเกิดขึ้นระหว่างกายกับเวทนารบกันเอาเราจะพูดว่ารบกันต่อสู้กันความชอกช้ำจะเข้ามาสู่จิตของเรา องอย่างนั้นเขาไม่ทราบความหมายของเขาแต่จิตผู้ทราบความหมายจะได้รับความชอบธรรมถ้าปัญญามไม่สามารถที่จะปิดกั้นไว้ได้จิตใจจะมีความชอบธรรมมากทีเดียวแต่เมื่อเราได้พิจารณากายแล้วไดพิจารณาทุกขเวทนาให้เห็นชัดเจนตามความจริงของกายของเวทนาแล้วแทนที่จิตจะบอบช้ำกลา,ายเป็นจิตที่ผ่องใสขึ้นมามีความสงบตัว ันสนุกดูทุกขเวทนาได้อย่างอาจฐาน,นาผิดกันอย่างนี้การพิจารณาเพียงสองอย่างนี้ก็พอแก่การพิจารณาอยู่แล้วสัญ้นญาเป็นความละเอียดสังขารคือความคิดความปรุงก็ชัว่วขณะขณะแต่สิ่งที่ปรากฏอย่างเด่นชัดก็คือรูปคือกายของเรากับเวทนาที่แสดงตัวอยู่เสมอเสมออย่างหยาบหยาบหรืออย่างชาัดเจน ทางทันนี้ก็พอจะเข้าใจได้เมื่อเข้าใจสองอย่างนี้ไอ้เรื่องสัญญาคือความไปหมายเรื่องกายเรื่องเวทนามันก็แทรกกันไปด้วยปัญญาเหมือนกันจะเข้าใจในรในระยะเดียวกันยิ่งเป็นวาระสำคัญคือจะเป็นจะตายจริงๆแล้วนักปฏิบัติจะถอยไปไม่ได้ถอยก็แพ้นี่ เราไม่ต้องการความแพ้ทุกเวทนามีมากมายเพียงไรเราจะต้องต่อสู้ให้เข้าใจถึงเรื่องทุกเวทนาด้วยปัญญาให้เข้าใจเรื่องกายเรื่องเวทนาที่กําลังพัวพันกันอยู่ในขณะนั้นเอาเรียกว่าพัวพันกําลังชุมลมุนวุ่นวายกันอยู่ขณะนั้นถ้าหากว่าสติปัญญาไม่มีก็จะว่าเราทั้งเรานี่แหละเป็นทุกเราทั้งเรานี่แหละจะตาย แล้วเราก็ไม่อยากตายแล้วก็ไม่อยากเป็นทุกข์อันนี้แหละคือการสั่งสมทุกข์ขึ้นโดยเราไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเราพิจารณาตามความจริงแล้วอาทุกข์ก็ทุกข์ปีเท่าไรให้แสดงขึ้นมาเราเป็นผู้ที่จะฟังเรื่องสัจธรรมคือทุกขสัตว์เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นที่ไหนค้นดูตามเนื้อตามหนังตามเอ็นตามกระดูกที่ว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ค้นดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรส่วนไหนก็ส่วนนั้นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ไม่มีความเปลี่ยนแปลง ไปจากหนังไปจากเนื้อจากเอง็งจากกระดูกไปเป็นอย่างอื่นมันเป็นความจริงของมันอยู่เช่นนั้นทุกสแสดงขึ้นมาก็เป็นความจริงของเขานี่เรียกว่าปัญญาจิตไม่ตายทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่ดับได้เกิดได้ดับได้จิตดับไม่ได้จิตจึงทนต่อการพิสูจน์ทนต่อความรู้ที่จะรู้สิ่งต่างๆเพราะจิตไม่ไดิคิบหาย นั่นแหละเราจึงมีทางที่จะต้องพิจารณาด้วยปัญญาของเราให้เห็นชัดเจนเอาตายก็ตายแตก่ก็แตกผู้ไม่แตกมีอยู่เราจะทราบถึงความแตกดับของเวทนาเอาดับไปเมื่อไหร่ให้ทราบกายจะแตกก็ให้ทราบไม่มีการท้อถอยแตกก่ก็ก็แตกไปอย่าปรารถนาให้เห็นตามความจริงของมันจะแตกก็แตกไปสลายก็ให้สลายไปนี่ชื่อว่าพิจารณาตามความจริงแล้วจะสนุกพิจารณา เห็นความจริงอย่างเต็มสัดเต็มส่วนแม้ที่สุดน่างกายจะสลายไปเราก็เป็นสุขโตไปอย่างองอาจกล้าหาญไม่มีความอับเฉาภายในจิตใจเลยนี่เรียกว่าสุขโตด้วยการพิจารณาอย่างนี้นี่เป็นประการเนี่ยประการสำคัญก็คือพิจารณาอย่างนี้แหละจนกระทั่งเข้าใจจริงๆในเรื่องขันทั้งห้า คือรูปประขันก็เป็นรูปประขันให้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เวทนาขันก็เป็นเวทนาขันคือกองของเวทนาหมวดของเวทนาจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นั่นสัญญาก็เป็นสัญญาสังขารเป็นสังขารวิญญาณเป็นวิญญาณแต่ละอย่างละอย่างเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้จิตต้องเป็นจิตเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ต่างอันต่างจริงอย่านําไปค้าขาวกันพิจารณาแยกออกด้วยสติปัญญาอันคันสมัยแล้วจากอันก็ต่างจะจริงตามหลักธรรมชาติ ผิดก็จริงด้วยอำน,นาจของปัญญาพิจารณาแยกแยกให้เห็นตามความจริงรูปเบทนาสัญญาทั้งขารวิญญาณก็จริงจริงทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่จริงทั้งเวลาที่สลายไปกบสลายไปตามความจริงของเขาผิดก็จริงเต็มภูมิของผิดนี่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพิจารณาถึงขั้นนี้แล้วเป็นผู้หมดความหวั่นไหว เรื่องการเป็นการตายไม่เห็นมีความหมายอะไรเลยเป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างเช่นเดียวกับสิ่งทั้งหลายที่แปรสภาพลงไปเช่นนั้นเนี่ยผู้นี้คือพูดกรรมชัยชนะไว้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วไม่เดือดร้อนเวลาตายธรรมดาธรรมดาเพราะเราพิจารณาให้ถึงให้ ถูกตามหลักธรรมชาติธรรมดาไม่ปีนเตียวไม่ฝืนหลักธรรมชาติหลักธรรมดาไปสติปัญญาเดินตามหลักธรรมชาติเพ่ะทำท่านสอนตามหลักธรรมชาติท่านไม่ฝืนความจริงเมื่อพิจารณาตามความจริงรู้ตามความจริงแล้วจะไม่มีอะไรฝืนกันเลยปล่อยตามความจริงเอาเป็นก็เป็นมีชีวิตอยู่ก็รับผิดชอบกันไปหาไม่แล้วก็ปล่อยไปเสีย เครื่องกังวลวุ่นวายไปทั้งกองได้แก่ธาตุแขันอันนี้ทาราฮเวปันจักขั้นธาทาราหโรเจะปุกคโรขันตั้งห้านี้แหละเป็นภาระอันหนักยิ่งกว่าภูเขาทั้งลลกนะแล้วปล่อยวางขันตั้งห้านี้ได้ด้วยปัญญาอันรอบตูวเป็นผู้ดับชนิดในเรื่องทุกข์ทั้งปวง จะหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ภายในจิตใจตั้งแต่บัดนั้นต่อไปนั่นแหละท่านเรียกว่าน,นิ้พานังประมังสุขขังคือสุขล้วนๆไม่ใช่สุขด้วยทุกขเวด้วยเวทนาเป็นสุขในหลักธรรมชาติเป็นสุขในกิตที่บริสุทธิ์ไม่ใช่สุขในสมมุติสุขในวิมุตจึงประมังสุขขังนี่คือสาระคุณ เราจะเรียกว่านิจนจังนิจจธรรมคือธรรมที่เป็นของเที่ยงก็ไม่ผิดไม่มีอะไรจะแย้งภายในตัวเองแล้วคนอื่นไม่สําคัญเรื่องอื่นไม่สําคัญขอให้เจ้าของรู้ตามความเป็นจริงหมดทางที่จะขัดจะแย้งเจ้าของซึ่งเป็นตัวสําคัญคือเจ้าของเองนี้เท่านั้นก็หมดปัญหาไป ที่กล่าวเบื้องต้นว่าอย่งที่จีรังถาวรโลกต้องการแล้วสิ่งนี้ก็อยู่ในจุดที่ไม่ถาวรนดังที่กล่าวแล้วกี่นี้คืออมตะตังได้จะจิตที่ไม่ตายเนี่ยตอนหนึ่งไม่ตายด้วยความหมุนเวียนของอำนาจกิเลสมันถักใสให้ไปสู่ภพต่างๆ ครั้งสุดท้ายที่ชำระไปหมดโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นอมตะด้วยความไม่หมุนเวียนนั่นเราจะเรียกว่าธรรมชาติที่เที่ยงหรือนิพานเที่ยงกับอนิเที่ยงก็อันเดียวกันพิรังถาวรก็ได้แก่อันนี้เป็นที่พึงใจก็ได้แก่สิ่งนี้หมดความหวาดความระแวงอะไรทั้งหมดก็คือธรรมชาติอันนี้ที่ปล่อยตัวเองแล้วโดยโดยสิ้นเชิง คำว่าตัวว่าตัวได้ปล่อยวางโดยสิ้นเชิงเนี่ยตัวนั้นเป็นตัวของพิษของภัยตัวของกิเลสตถาะ,ะตัวของกองนี้อย่างทั่วของตาต้องเสียดแทงอยู่เสมอเมื่อปล่อยธรรมชาตินี้ได้โดยสิ้เนเชิงแล้วจึงไม่มีอะไรที่จะพูดต่อไปอีกถึงเวลาก็ไปอย่างสบายสบายหายห่วงมีชีวิตอยู่ก็อยู่ไปกินไปหลับนอนไปเหมือนกับโลกท,ทั่วไปเมื่อถึงการแล้วก็ไปไม่มีปัญหาอะไรเลยในความเป็นอยู่กับความตายสําหรับ ผู้ที่สิ้นปัญหาภายในจิตใจโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นอย่างนั้นนี่แหละคือสาระคุณของมนุษย์เราได้จากสาสนาธรรมสมกำนามที่วมนุษย์เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดนำศาสนาธรรมซึ่งเป็นของประเสริฐเลื่อโลกมาเป็นช่องทางดำเหนอิอหลีกหลบหลีกเลี่ยงทุกทั้งหลายไปได้จนทะลุป,ปูโโปร้นจากภัยโดยประการทั้งปวงนี่ชื่อว่ามนุษย์ผู้ฉลาดแหลมคม ตรงกับที่ว่าสัจจิตะประโยชน์ปังเกตังพุทธานาสาสนังทํากิจให้ปองสายจกนกระทั่งบริสุทธิ์แล้วนั่นแหละคือว่าเป็นผู้ทรงธรรมอสอนพระเจ้าได้ทรงธรรมของพระเจ้าได้ทรงที่กิจทรงที่ใจทรงอยู่ที่นี่เป็นมหาสมบัติกการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรขอยุติเพียอน